สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงแรกของมื้อวันที่ 17 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขของคนนอนป่าฝันแม่นเล่าไหมา 776 แล้วก็53ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้นะคะภรรยาของคนนอนป่าฝันแม่นเราก็เลยไปซื้อ 776 775 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะลดแต้ม เพราะว่าเรารู้ว่าตัวเลขของคนนอนป่าฝันแม่นเนี่ยต้องเพิ่มแต้มต้องลดแต้มนะคะงวดที่ผ่านมาเราไปซื้อ 776 775 ตัดเลน5775 เราก็ได้อยู่บังเอิญว่าภรรยาของคนนอนป่าฝันแม่นเนี่ยเราเป็นคนบ่มักเล่นหวย บางหนึ่งหันเราก็เลยได้ 20คูณ20 บาทว่าซั่นพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ คนนอนป่าฝันแม่นเราได้ฝันตัวเลขต่องวดแล้วได้ตัวเลขมาเม็ดเดียวเป็นตัวเลข 3 ตัวนะคะ ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะ คนนอนป่าฝันแม่น
สวัสดีครับผมสวัสดีแอดมินครับผมเบิ่งแล้วรวย456ครับผม
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งแล้วรวย channel มือรวยมือล้านทศวรรษครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ คนนอนป่าฝันแม่นค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขนะครับผม
จ้า
โอ้ผีผู้ผมให้776เนาะก่อนกี่ลงมาไต่ครับผม
โอ้แมนแมน
ก็ซื้อขึ้นซื้อลงนะ
ค่ะ
ซื้อโต๊ดนะครับซื้อ 775ครับผม
ค่ะ โอ้
7557นะครับ
พุ่มค่าขนาดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้า
ภรรยาเพิ่นก็ถือเจ้าคุณสาวครับ
โอ้แล้วเราถืก 3 ตัวโต๊ดบ่คะ
แม่นครับกับสองตัวนำครับ
โอ้ตัดเลนเนาะแมน
พอเพิ่นซื้อพอเพิ่นซื้อตาเด่นเลยครับ
ค่ะ
ถ้ามันออก775นี่เพิ่นสิได้ตามตัวตรงโอ้
อืมค่ะ
เพิ่นว่า
ค่ะ
ครับผมเพิ่นซื้อ775 776 77นั่นล่ะ
โอ้
มันมีอยู่แล้วนะครับ มันขึ้นมันลงมันมี77อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ซื้อ7557กับ775ครับ
ค่ะ
เพิ่นม่วนเพิ่นว่าซั่นแล้วเขาจ่ายบ่เก็บเขาว่า
โอ้แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยซื้อเลขแต่ว่ายามซื้อนี่เพิ่นถือเลยเนาะเพิ่นรู้จัก
ผมฝันผมบอกเพิ่นแน่ผมโทรบอกเพิ่นว่าฝันว่าภูมิบอกกันข่อยสิลงมาเฮ็ดงานนี่ว่า
ค่ะ
ผมก็เลยว่าผมบอก 776 ผมว่า ตัวเดียว
ค่ะ
ครับ ว่าฝันเลยนะครับเมื่อคืนในตี 4กว่าๆเกือบตี 5ฝันว่าเล็กน้อยผู้ชายนะครับ อยู่พี่ละอยู่ใต้นะ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกนะครับซื้อได้ไงเพิ่นว่า
ค่ะ
ซื้ออีหยังอ่ะซื้อเลขงวดนี่มันจะออก สามตัวตัวนี้มันว่านะ
ค่ะ
ตัวไหนล่ะพวกเราครับ665มันว่า
อืมค่ะ
เด็กน้อยผู้ชายนะครับ
ค่ะ
นั่นแม่นเลยว่าบักลาผมมานะครับความฝันนะคุยกับ หมอน้อยๆครับประมาณ บ่เกิน5-6 ขวบหรอกครับ
ค่ะ
แม่นอยู่ว่าบักลาว่าซั่นแม่น บ่ตัวพ่อใหญ่บ่ตัวใหญ่ตัวผมว่านะบ่ตัวพ่อใหญ่ตัวผมว่าบ่ได้ตัวดอกมันว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะออก665มันว่า จังซี่นะครับ
ค่ะ
ตัวเดียวนะครับผม
โอ้ตัวเดียวเด็กน้อยผู้ชายบ่คะ
แม่นครับเด็กน้อยผู้ชายครับ
ค่ะ
ประมาณบ่เกิน5 6 7 ขวบนี่แหละครับผม
ค่ะ
ในความฝัน ครับผมแค่นั้นนะครับฝันครับ
อืม จ้ะ
ครับผม
ก็นี่แต่ว่า เนาะเฮาลองเพิ่มแต้มลดแต้มเนาะแล้วก็อยู่หม้องเก่านี่เนาะ มาพอมันมีตัวเดียว
มันก็ 65มันก็มี66อยู่แล้วครับตัดเลยครับขาดแต่ 64เท่านั้นตัว
โอ้แม่นๆค่ะ
ครับ665 664เท่านั้นครับ66มันก็มีแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอ้เนาะค่ะ อ่า
ก็มีแค่นั้นนะครับแต่ว่าภูมิผมอีกกลับบ้านอยู่นะครับ
ค่ะ โอ้กลับบ้านวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่7กับอีกวันที่8นะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ
เดี๋ยว 29อีก29
้
30พอดีครับเลยออกวันเสาร์พอดี
จ้าจ้าได้ค่ะ
ครับอัน ผีภูมิผมกลับเมื่อหาเพิ่นให้ตรงๆคือ02เนี่ย446เนาะ
ค่ะ
ครับผมมาขายเรียกขายของ
อืม
ครับผม
จ้ะ 665ตัวเดียวซื้อเอาเด้อพ่อใหญ่บัดนี้เด็กน้อยมาว่า
แม่นครับ
ค่ะ
ครับผม ผู้คนปวดขาเพิ่นหยังเพิ่นว่าอันใบย่อหยังใบย่อที่เขาเอามาหมกไอ้กินหน่วยมันนี่นะครับใบย่อบ้าน
อืมใบย่อบ้าน
แม่นครับบ่แม่นใบย่อปลานะครับ
ค่ะ
ก็มาตำ จัก20 30ใบก็ได้นะครับ
จ้า
ก็ตำให้ละเอียดก็เขาก็ เอาน้ำโซดาใส่พอมันแฉะๆนะครับเขาก็มาประคบ หม่องหัวเข่าหม่องหยังนี่นะครับ
จ้า
ครับผม
อืมค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ถามหลายโรคอยู่ดอกแต่ว่าจำบ่ได้เนาะ
ครับผมเดี๋ยวกลับเมื่อยังอันเอาแล้วครับเพราะว่าอยู่ในสมุดผมก็จำได้ตัวจำได้นะครับ
อ๋อ จ้าจ้าได้ค่ะ
ผมบ่ได้เอาสมุดมานำนะครับผม
ค่ะ
ครับผมมีแค่นั้นแหละครับผม
โอ้อันมื้อนี้เฮาก็เอาเม็ดเดียวนี่เนาะคือ665นะคะ
แม่นครับ
อืม
หามันแม่ของอันหมอนะครับมันมาบ่ได้ตัวเนาะ
โอ
ไอ้ตัวใหญ่ไม่ตัวใหญ่ไม่บ่ได้ตัวมาแล้ว
้ ค่ะ
ครับผม
อืมๆได้ค่ะได้ค่ะ จ้าจ้า
ครับ
เอาขอบคุณคนนอนป่าหลายๆที่ ส่งข่าวนะคะมื้อนี้นะคะ
ครับผม
จ้าดีใจนำหลายๆเนาะอันวังหนึ่งหันเนาะ
ครับ ครับผม
จ้าจ้าเอาขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะมื้อนี้คนนอนป่าฝันแม่น ได้มาบอกตัวเลขเม็ดเดียวนะคะ ผีเด็กน้อยผู้ชายนะคะมาบอกว่าให้ซื้อเลขตัวนี้ว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นมาบอกให้ซื้อ665เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเด็กน้อยผู้ชายผีเด็กน้อยผู้ชายนะคะ มาบอกให้ซื้อ665งวดที่ผ่านมาเนี่ยคนนอนป่าฝันแม่น ให้แนวทาง776แล้วก็53นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ53นี่คนนอนป่าฝันแม่นมาคุ้มงานอยู่ทางภาคใต้ซอยเจ้านายกันนะคะผีทางภาคใต้ก็เลยบอกเพิ่น53บัดนี้776นี่ได้มาจากภูมิป่าอยู่บ้านเล่าก่อนที่เล่าสิลงมาทำงานอยู่ภาคใต้นะคะพี่น้องคะเพิ่นให้มา776บัดนี้คนนอนป่าฝันแม่นก็เลยโทรกลับไปบอกภรรยาว่าฝันได้ตัวเลข776ว่าซั่นภรรยาของคนนอนป่าฝันแม่นผันแม่นคนบ่เล่นเลขบัดนี้พี่น้องเล่นสูงสุดบ่เกิน20 บาท งวดมื้อนึงหันเราเลยไปซื้อขึ้นซื้อลงแต้มนะคะพี่น้องคะ ซื้อขึ้นซื้อลงนะคะ776 775นะคะแล้วเราก็ตัดเลน2ตัวพร้อม7557นะคะภรรยาของคนนอนป่าฝันแม่นงวดที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ถือนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ บัดนี้นะคะตัวเลข665มื้อนี้ที่เด็กน้อยมาบอกคนนอนป่าฝันแม่นนะคะแอดก็เลยมีประสบการณ์จาก2งวดที่ผ่านมาของคนนอนป่าฝันแม่นงวดแรกที่ออก91คนนอนป่าฝันแม่นให้มา181แล้วก็ในงวดนั้นคนนอนป่าฝันแม่นฝันว่าไปใส่เบ็ด6หลัง หลังแรกถือป่านะคะคนนอนป่าฝันแม่นเราตีให้61วันนี้มีพี่น้อง FC ผู้หนึงเพิ่นไปตี61แล้วก็กลับหัว6เป็น9พร้อมนะคะเพิ่นก็ได้อยู่สำหรับงวดนั้นแล้วก็ เอางวดที่ ออก91นะคะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้งวดที่ผ่านมานี่776หลักหน่วยของเราได้เพิ่มแต้ม ได้ลดแต้มลงแต้มหนึ่งกับเป็น775นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ บัดนี้ในงวดนี้เนาะแอดมีประสบการณ์จาก2งวดนั้นแล้วพี่น้องแอดก็เลยได้เขียนตัวเลขเพื่อไว้ให้พ่อแม่พี่น้องพร้อมอันนี้ แต่ว่าคนนอนป่าฝันแม่นเรามีตัวเลขเม็ดเดียวคือ665เด้อพี่น้องเด้อ665เม็ดเดียวบัดนี้แอดก็เลยมาเขียนเพื่อให้เรานะคะอันนี้แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิพิจารณานะคะแอดก็เลยเขียนเพื่อให้เรานี่664แล้วก็994นะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วนี่ของเรามีแค่เม็ดเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องนี่มีตัวนี้ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอาแล้วก็คนนอนป่าฝันแม่นเราก็สิกลับลง เราก็สิกลับไปบ้านเราเนี่ยจากภาคใต้ไปบ้าน ออกเดินทางวันที่27ถึงบ้านประมาณวันที่28ไปภูมิเล่านะคะถ้ามีข่าวสารตัวเลขอยู่ทางภูมิของคนนอนป่าฝันแม่นแอดกสิฟ้าวนำมา บอกเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอาไปพิจารณาสก่อนสำหรับแนวทางเม็ดเดียวของคนนอนป่าฝันแม่นต่องวดคือตัวเลข665เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคนนอนป่าฝันแม่นค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ